สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
แล้วพี่
สวัสดีครับผมเซลแม็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาส่งมอบรถคันที่รีวิวไปเท่ๆ สวยๆ สวยที่สุดท็อปที่สุดในรุ่นอยู่ข้างๆผมแล้วกับเจ้าของผมตรงนี้นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อเอิร์ธนะครับนายนาธานสารบัญ
นี่ครับน้องเอิร์ธนะครับธนาคารสารบัญออกรถ4ประตู ยกสูง รุ่นอะไรรุ่นอะไร
ตัว M ครับท็อปเครื่อง3,000
เดือน3,000ด้วยตัวนี้ท็อปสุดของ4x2แล้วนะครับสวยที่สุดนะเป็นสีเฉพาะของสีตัวเกรด M ด้วยนะครับสอบถามไหมครับออกรถกับพี่แม็กออกรถง่ายไหมครับ
ง่ายครับสุดยอดเป็นกันเองครับ
สุดยอด
ตรงๆ
<laughs> ตรงๆคุยกันตรงๆนะแล้วออกรถที่นี่ได้รถไวไหมครับตอแสงมงคล
ไวมากครับ
ไวมากนะ
ไวจนตกใจแล้ว
ตกใจเลยว่ามาได้ไง <laughs> ที่อื่นรอรถกันแต่ที่นี่มีรถให้นะครับโอเคนะครับนี่คำยืนยันจากน้องเอิร์ธนะครับน้องนาธานสารบัญนะครับใครอยากออกรถกระบะอีซูซุหรือ
ใช่ครับ
MU-X นะครับติดต่อผมมาได้ตามเบอร์ด้านล่าง 0898442441 นะครับผมขออนุญาตไปส่งมอบรถกับน้องเอิร์ธก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คันหน้านะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ